แล้วก็มีคำถามนะครับว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าอันนี้เป็นรุ่น FJศูนย์เก้า นะครับ หรือบางคนก็เป็นตัว Tracer หรือไม่ก็ตัว จี ที นะครับ หลายคนก็คือสงสัยยังเรียกว่า เอฟ เจ อยู่อีกนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือชื่อเดียวกันตัวเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ ตัวมันเป็นเหมือนแบบ Generation นะครับ ซึ่ง Yamaha เนี่ยมันจะเรียก Generation ว่าคล้ายๆเหมือน Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม อ่ะ มันอาจจะเหมือนแบบรุ่นแบบ Versys อ่ะ คล้ายๆเป็น Versys ปี สิบสาม ปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนการพัฒนาที่เกิดขึ้นนะครับ เริ่มจากตัว เอฟ เจ นะครับ เอฟ เจ ก็คือจริงๆหน้าตาเนี่ยมันก็คือหน้าตาเดียวกันนั่นแหละ ทั้งตัว เอฟ เจ Tracer หรือไม่ก็ตัว จี ที นะครับผม มันก็คือหน้าตาเดียวกันนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยสามสูบเรียงนะครับผม ก็คือ แรงม้าเนี่ยก็คือว่าแรงม้าเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านะครับผม มันจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ คือว่าถ้าตัวใหม่กว่านะครับ ก็คือว่าเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับผมเริ่มจากตัว อย่างแรกเลยนะครับ คือ กุญแจนี่สังเกตไหม ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัว เอฟ เจ อ่ะจะเป็นกุญแจแบบธรรมดาคล้ายๆกุญแจฟีโน่อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นตัว Tracer นะครับจะเป็นกุญแจ keyless นะครับ ซึ่งเป็นกุญแจที่ทำให้ปลอมแปลงได้ยากอ่ะ เอาง่ายๆ เวลาเหมือนขโมยอ่ะมันก็จะขโมยได้ยากกว่าเดิมนะครับ ส่วน มันก็จะมีตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นตัวไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเป็น เอฟ เจ เนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นแบบใส นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่แตกต่าง ก็คือจริงๆมันเล็กๆน้อยๆนะครับ พูด อ๋อ แล้วก็ลืมมีตัวนึงครับ นั่นก็คือ slipper clutch นะครับ slipper clutch เนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัว ของ เอฟ เจ นะครับ รุ่นรุ่นแรกนะครับ มันจะ ไม่แน่ใจนะว่ามีหรือไม่มีนะ หรือหรือไม่แน่ไม่มีก็ได้นะครับ ก็คือว่าจะเป็นตัว เอฟ เจ ก็คือว่าจะไม่มี slipper clutch นะ slipper clutch มีหน้าที่อะไรนะครับ มีหน้าที่เวลาเรา change เกียร์นะครับ จากเกียร์สามมาเกียร์สองนะครับ มันก็ทำให้ล้อเนี่ยบางทีก็ S แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามี slipper clutch นะครับ ซึ่งเป็นตัว Tracer ตัวนี้ก็จะมีแล้วนะครับ ก็คือว่าเวลาเรา change เกียร์เหมือนเปลี่ยนเกียร์นะครับ จากเกียร์สามมาเกียร์สองเนี่ย ก็จะทำให้ ไม่ล้อนะครับ ไม่ล็อกนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราเข้าโค้งเนี่ย มันก็จะทำให้ คือมันจะทำทำให้แบบบางทีเข้าโค้งเนี่ยเกิดล้อสะบัดนะครับ ซึ่งมันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีก อย่างหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Tracer นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องความเร็วนะครับ คือเครื่องยนต์ตัวเท่านี้ ความเร็วเนี่ยไม่ถึงสองร้อยนะครับ ไม่ถึงสองร้อยเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาล็อก อี ซี ยู ไว้นะครับ ซึ่งจะล็อกที่ความเร็วนะครับ ไม่ใช่ล็อกที่ตัวเกียร์หรือว่ารอบเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ จะล็อกที่ความเร็วนะครับ ถ้าเป็นตัว เอฟ เจ เนี่ยความเร็วจะล็อกที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Tracer เนี่ยจะล็อกที่หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะไปปลดล็อกนะครับ เพื่อที่จะ ให้มัน top speed ไปตามรอบนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งคันนี้ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัว ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับอ๋อแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัว traction control นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย จะปรับได้สองระดับนะครับ ถ้า เอฟ เจ เนี่ยปรับได้หนึ่งระดับนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมารีวิว ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว Generation สอง นะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ หน้าจอนะครับก็จะบอก เป็นหน้าจอแบบ ขาวดำนะครับ หน้าจอเดียวกันเลยนะครับ หน้าจอเดียวกับตัว Super Tenere นะครับ ซึ่งเป็นตัว Touring ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวเนี้ยก็จะมี ตรงนี้นะครับ จะเป็นโหมดนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมด สาม โหมดนะครับ โหมด A ก็คือเป็นโหมดที่แรงที่สุดนะครับ หรือว่าพวกโหมดสปอร์ตในดูคาติอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัว B นะครับ ก็เป็นตัวเป็นโหมดที่เบาๆลงมาหน่อยนะครับ จะหน่วงหน่วงความ หน่วงหน่วงความความเร่งนะครับ ใช้เวลาแบบฝนตกอะไรแบบนี้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ standard นะครับ standard ก็ตายตัวนะครับ แล้วก็มีระบบบอกน้ำมันนะครับ แล้วก็นี่นะครับที่ผมบอกมี traction control นะครับ traction control ก็คือการควบคุมการหมุนของล้อหน้าล้อหลังนะครับ ให้หมุนไปในทิศทางเดียวกัน ไปในรอบวงรอบที่ใกล้เคียงกันนะครับ แบบหนึ่งนะครับก็คือแบบ แบบละเอียด เอ้ยแบบหยาบสิ แบบสองคือแบบละเอียดนะครับ ซึ่งหมายความว่า แบบมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่ายังไงดี อธิบายยังไงดีวะ คือแบบหยาบก็หมายความว่ามันมันทำให้แบบบางทีอะบิดแล้วหน้ายกหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นโหมดสองเนี่ย มันจะ ทำให้ ทำทำงานได้ดีกว่านะครับ ก็ใช้เวลาฝนตกดีกว่าอะไรแบบเนี้ย ถ้าปรับเป็นระดับสองนะครับ จะปรับเป็นแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง หรือถ้าเกิดว่าถ้าใครแบบลุยทรายนะครับ เราปรับเป็น off ไปเลยก็ได้นะครับ off ก็คือปิด traction control เลยครับ คือแบบว่าใช้เวลาลุยทรายเวลาทาง enduro อะไรแบบเนี้ย มันจะขึ้นตัวนี่นะครับ ที อาร์ ซี นะครับ ขึ้นเตือนนะครับ แต่พอเราปิดกุญแจแล้ว เปิดใหม่นะครับ มันก็จะกลับเป็นแบบเดิม นั่นเองนะครับ ก็คือมี traction เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บอกรอบเครื่องนะครับ บอกได้ถึง หมื่นสามพัน รอบนะครับ รอบเครื่องนะครับ หมื่นสามพัน รอบ แล้วก็บอกเวลานะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็คือ ระยะทางนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ผมทำได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่เขารีวิวกันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าผมวิ่งได้ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็พวก ปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ พวก trip A trip B นะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็จะมีตัว บอกอุณหภูมิภายนอก แล้วก็ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ พัดลมเนี่ยมันก็จะบอกยังไงนะครับ เวลาเราไปขี่ติดไฟแดงเนี่ย มันจะทำงานที่ความเร็ว เอ้ย ความร้อนนะครับ ที่ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ผมพัดลมก็จะหมุนนะครับ อ้อ ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเป็นตัว Tracer เนี่ย มันจะบอกเป็น จะบอกเป็นที่อุณหภูมิองศาเซลเซียสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัว เอฟ เจ เนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยจะบอกเป็นตัวฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งต้องไปนั่งแปลงอีกนะครับ เป็นหน่วยแปลงหน่วยอีกนะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าไปปรับอะไรอื่นๆได้อีกนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูด้านในนะครับ เมนูด้านในเนี่ยบอกทั้งหมดเลยนะครับ Time Trip นะครับ Unit นะครับ อาจจะคืออันเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปปรับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ ผมก็คือปรับได้หมดนะครับ ทีนี้นะครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นสามสูบนะครับ อารมณ์มันเหมือนแบบ เหมือน มันคือ ซี พี ทรี อ่ะ อารมณ์เดียวกับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Tracer ตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ธรรมดานะครับผมก็จะเป็นทรง Naked นะครับ เสียงเนี่ย เสียงเนี่ยก็จะให้ความแบบหน่วงๆ คล้ายๆเหมือนตัวสองสูบอะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราเร่งเครื่องขึ้นไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นคล้ายๆเหมือนสามสูบเดี๋ยวปิดเครื่อง ปิดเครื่องดีกว่านะครับ เนื่องจากเสียงดังมากเลยนะครับ อยู่ในภูเขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ตัวเนี้ยพอดีไปท่อนะครับ จะเป็นท่อ เอส ซี Project นะครับ เป็น Full System นะครับ ก็จะมีพวกกันล้มตัวเนี้ยแนะนำว่าให้ใส่เลย มีประโยชน์มากเลยนะครับ ส่วนปี๊บเนี่ยก็ใส่ไว้ก็ดีนะครับ มันจะได้ดูเต็มๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะดูแบบแปลกๆขึ้นมานะครับ รถทรง Touring เนี่ยส่วนใหญ่มันต้องมีปี๊บอยู่แล้วนะครับ คือมันเหมือนกันหมดนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมเราจะมาเปรียบเทียบกับตัว ตัว จี ที นะครับ Tracer เก้าร้อย จี ที นะครับ เก้าร้อย จี ที เนี่ยตัวเนี้ยทำให้แบบรู้สึกอิจฉามากเลยก็คือว่ามันจะหน้าตาเนี่ยหน้าตาเดียวกันหมดแหละ เปลี่ยนแค่สีแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็นตัว เก้าร้อย จี ที นะครับผมแล้วก็ที่เครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวปี สิบเก้า หรือปี ยี่สิบ เนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็จะขายในตัว จี ที แล้วครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ศูนย์ Yamaha ทั่วไปนะครับ ซึ่งตัว จี ที เนี่ยจะมีดีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ซึ่งทำให้รู้สึกว้าวมากเลยนั่นก็คือเป็นมีจอนะครับจะเป็นจอสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอขาวดำเนี่ยเป็นตัวตกรุ่นไปแล้วนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ มี Quick Shift นะครับ Quick Shift ก็หมายความว่าเป็นตัวที่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์นะครับ โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ ก็หมายความซึ่งคำว่า Master of Torque อยู่แล้วเนี่ยพอเป็น Master of Torque ปุ๊บแถมยังมี Quick Shift ขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการต่อเนื่องของเกียร์เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้รวดเร็วนะครับผม ซึ่งมันมาอยู่ในตัว Touring ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โอเค มีไว้มันก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่รู้สึกทำให้อิจฉามากเลยนะครับ นั่นก็คือ เอ่อ จะเป็น เขาเรียก Cruise Control นะครับ Cruise Control เนี่ย มันก็เหมือนกับในตัวรถยนต์น่ะ เคยได้ยินใช่ไหม Cruise Control มันก็คือการที่ล็อกความเร็วนั่นเองครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสได้ไปที่ เอ่อ เส้นซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ ที่มาเลเซียครับ หรือไม่ใครยังไม่เคยไปนะครับ ก็แนะนำว่าลองวิ่งออกทริปสักหลายร้อยกิโลดูนะครับ ซึ่ง Cruise Control เนี่ยมีดีมากเลยนะครับ มีดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปบิดคันเร่งนะครับ หรือว่าเมื่อยมือนะครับ เราถ้าเราดึงมือออกเนี่ย ความเร็วมันจะตกใช่ไหม แต่ถ้า Cruise Control คือเราล็อกความเร็วไว้นะครับ รถก็จะทำงานไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่รู้สึกอิจฉามากเลยนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตัวถ้าเกิดถ้าเราจะใส่ปี๊บเนี่ย ปี๊บเนี่ยมันจะใส่เป็นตัว เอฟ เจ กับ Tracer ยังใส่ได้ แต่ถ้าเป็น Tracer กับ จี ที เนี่ย มันจะมีมุมที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวชิวหน้าก็อาจจะองศานะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครจะซื้อ จี ที แล้วมาใส่ของแต่งบางทีของพวก Tracer หรือพวก จี ที เนี่ยก็อาจจะต้องแบบต้องมาถามในกลุ่มนิดนึงนะครับว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ ใส่ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ส่วนท่อเนี่ย ท่อเนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าใส่เป็นตัวของตัว Tracer เลยเนี่ย ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวถ้าเราไปใส่ตัวท่อคอวนนะครับ ของอาคา อาคาตัวคอวนอ่ะ บางทีอ่ะเราต้องไปแปลงนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะชนกับตัว เออเขาเรียกอะไร สแตนคู่นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมในการ ในการเอ่อความแตกต่างนะครับของตัว FJ09 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับ แล้วพอพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัว จี ที นะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ พัฒนามาเป็นตัว Tracer ธรรมดานะครับ ตัวเก้า ตัว Tracer เอ็ม ที ศูนย์ เก้า Tracer นะครับ แล้วก็เป็นตัว จี ที ในปัจจุบันนะครับผม ก็เพียงเท่านี้นะครับผม ก็คือความแตกต่างครับ ส่วนใครที่คิดว่าจะซื้อตัวไหนนะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาหล่นลงมาเยอะเลยนะครับ ถ้าจะเอาแบบตัวเดิมๆนะครับ ซึ่งความแรงมันมันแรงเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะเอาความแรงเท่ากันอยู่แล้วก็เป็นตัว เอฟ เจ ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเป็นเจนแรกนะครับ เทคโนโลยีอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนมาตัวนี้ก็โอเค เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ถือว่า full คือให้ออปชันมาเต็มณเวลานี้เลยนะครับ ก็คือตัว จี ที นะครับ เก้าร้อย จี ที เนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห เห็นแล้วยังอิจฉาเลยนะครับ ขนาดผมซื้อไปแล้วนะครับ แต่ก็โอเค ได้เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ